ครับเอาประเด็นที่หนึ่งเลยนะ Fit to Fly เรื่องใบรับรองแพทย์เนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ
พอคุยกับหมอที่เนี่ยเขา มันไม่ make sense นะ
<chuckles> ค่ะ
ที่จะขอ certify กลับไป ซึ่ง certify มันไม่ได้การันตีว่าคุณติดไม่ติด เพราะการ certify มันไม่ได้
ค่ะ
get coronavirus test ไง มันแค่เป็น
ค่ะ
physical exam แล้วก็ถามประวัติว่า you contact ใครไหม แล้วก็จ่าย แล้วค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูง นะฮะแล้วทีเนี้ย
ค่ะ
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งตัวพี่เองพี่ก็ไม่ make sense กับตัวนี้สำหรับคนที่อยากที่จะกลับเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือระบบที่เนี่ยกับระบบเมืองไทยเรามันแตกต่างกันมันเลยทำให้ คือที่เนี่ยมันมี primary care เขารู้ว่าคนสมมติคนอเมริกาจะบินกลับมาจากไทยทำไมเขาไม่มี fit to fly ใช่ไหม
อืมค่ะ
เพราะว่าคนที่เนี่ยเขามี primary care เขามี social security number อะไรชัดเจน เขาสามารถ get care ได้ เขาสามารถเข้าถึงprimary care แล้วเขารู้ว่า และเขาเชื่อมั่นในกระบวนการที่จะ get quarantine เรื่องของ การป้องกัน pandemic อะไรของประเทศเขานะ ซึ่งมันต่างจากเมืองไทย
ค่ะ
ซึ่งพี่ก็เห็นใจคนไทยที่อยากจะกลับ แล้วก็ต้อง ไหนจะขอเอกสารจากสถานทูตอีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ของเรื่องของใบรับรองแพทย์เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นปัญหาและมันไม่ make sense มากคือมันไม่ได้การันตีว่าคุณถือใบรับรองแพทย์ไปแล้วคุณ ไม่ได้ติดเชื้อ อันนี้เราพูดกันตามตรงคนไทยมันก็ไม่ได้ legal ทุกๆ คนนะฮะในอเมริกามันก็จะมีกลุ่ม undocumented illegal พี่ก็เคยเจอในเมืองใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปัญหาของคนกลุ่มนี้ก็คือหนึ่งไม่ได้รับการชดเชยหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เรื่องของ เวลามีอาการน่ะ สมมติมีอาการขึ้นมาคนพวกนี้คนกลุ่มนี้
ค่ะ
จะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะ เป็นอันตรายแล้วก็แพร่เชื้อ เพราะว่าเขา access to care ไม่ได้ไง
ค่ะ
เขา access to care ไม่ได้แล้วทีเนี้ยสิ่งที่พี่จะฝากก็คือ save ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็อยู่ในบ้าน แล้วก็ถ้าจะออกจำเป็นจะออกไปช้อปปิ้งหรือว่าไปข้างนอกก็ปิดแมส
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปแคร์ใครว่าเออฉันปิดแมสเพื่อ protect ตัวเอง แล้วทีเนี้ย ถ้าตัวเองเนี่ยเริ่มรู้สึกมีอาการอย่างเช่นไอแห้งๆ เหนื่อย ขึ้นบันไดเหนื่อย เหนื่อยผิดปกติ
ค่ะ
มี diarrhea มีท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
หรือมีไข้ต่ำๆ มีไอ มีหายใจลำบาก อาการหายใจลำบากบางทีมันอาจจะเริ่มจากเราเหนื่อยก่อนจากทำ activity ปกติแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ย ให้ call ไปหา
ค่ะ
primary care ของตัวเอง แล้วก็ปรึกษาเขา แล้วเขาจะแนะนำว่า มันจะไปตรวจได้ที่ไหน ไป get test ได้ที่ไหนคือซึ่งแต่ละรัฐที่เนี่ยน้องก็รู้ว่าแต่ละรัฐที่นี่มันไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
คือโปรโตคอลอาจจะเหมือนกันแต่วิธีการแต่การ access หรือว่าการ access to care การเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีกระบวนการของแต่ละรัฐของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือเนี่ยอยากจะฝากคนไทยแล้วก็
อืมค่ะ
สิ่งที่พี่ห่วงก็คือกลุ่มคนที่เขานี่แหละอันนี้เราก็รู้กันอยู่ที่เขาเข้าไม่ถึงระบบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาอยากกลับบ้านน่ะ แล้วมันมาติดปัญหาตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนเขาก็อยาก save ชีวิตตัวเองอะ